สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆอาจจะจำวันเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับผม ที่ผมเอา คลิปที่มีปัญหาเรื่องผู้ซื้อผู้ขาย เข้าเจรจากันเองโดยโดยไม่ผ่าน โดยไม่ผ่านตัวผมนะครับผม ครับผมอยากจะมาแจ้งความคืบหน้าเนาะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเ, เรื่องนี้นะครับ สุดท้ายเมื่อถัดจากวันที่ผม ได้ได้ได้แจ้งได้แจ้งเพื่อนๆไปเนาะ เป็นเป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ครับ ก็ทางผู้ซื้อ ทางผู้ซื้อนะครับ ได้โทรติดต่อกลับมาหาผม นะครับแล้วเราแจ้งว่า ไม่มีเวลา ที่จะแจ้งพี่อำนวย ครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็ เพิ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาครับตอนที่มีเจรจากันก็ช่วงเดือนตุลา ตุลาคมครับ มันก็เลยทำให้ว่าเออ เขา ยังไงเขาไม่จริงใจหรือหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ คือมันต้องเจอกันครับเพราะการซื้อที่ดิน มันมันไม่สามารถที่จะ เอ่อไปซื้อแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นหรือยังไงอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนทรัพย์สินอย่างอื่นครับทรัพย์สินที่ดิน มันเป็นทรัพย์สินที่ตั้งอยู่ณตรงนั้นไม่สามารถที่จะ เอ่อแบบซื้อแล้วไม่มาทำไม่มาอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะมูลค่าที่ดินตั้งสามสิบล้านครับ เขาก็ยอมรับนะครับว่า เขาได้ไปติดต่อ เจ้าของโดยตรง ครับ แล้วคราวนี้ในในวันเดียวกันเนี่ย ทางทางด้านเจ้าของก็ ผมก็เลยติดต่อทางด้านเจ้าของไปบอกว่า ลูกค้าคนนี้ ไปจากการแนะนำของผมเพราะผมจัดการ เอกสารให้ทุกอย่างกับเขา ทางทางเจ้าของที่ก็ ลักษณะแบบว่าคือมันมันเหมือนจบการซื้อขายไปแล้วเขาก็พยายามออกตัวว่า เขาไม่รู้ว่ามาจากเรา เขาบอกให้ไปรับค่านายหน้าจาก ผู้ซื้อ ซึ่งซึ่งตรงนี้มันมันก็ไม่ถูกครับเพราะว่าผมมีการ โทรไปคุยก่อนก่อนที่จะ มีการวางมัดจำโทรไปคุยแล้วแต่ทางเจ้าของที่ก็ เหมือนพอลูกค้าเข้าไปหาเขาโดยตรงแล้วนะ ทำเหมือนไม่ไม่รับรู้ อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ